เปิดไทม์ไลน์ผู้กำกับโจ้คุณอดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยอย่างที่เป็นข่าวเรารู้กันอยู่แล้วล่ะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากวันที่5สิงหาคมนะฮะตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยเขาไปจับผู้ต้องหา2คนพร้อมของกลางยาบ้าเนี่ย100,000 เม็ดนะครับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นสามีภรรยากันเดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทพอจับมาที่โรงพักเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการเรียกรับเงินกันก็ตั้งไว้2ล้านบาทแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยพร้อมจ่ายแค่1ล้านบาทซึ่งทำให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยไม่พอใจก็จะเอา2ล้านเนี่ยก็เอาถุงดำมาคลุมหัวเนี่ยแหละนะครับและคราวนี้ผู้ต้องหาเนี่ยเกิดการเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจผู้กำกับโจ้เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยเอาศพเนี่ยนะไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็บอกหมอด้วยว่าผู้ต้องหาเนี่ยเสพยาเกินขนาดทำให้เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ยยังเรียกผู้ต้องหาหญิงซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะมาคุยว่าจะไม่เอาเรื่องจะปล่อยเป็นอิสรภาพแต่ห้ามพูดเรื่องนี้โดยเด็ดขาดต่อมาวันที่6สิงหาเนี่ยผลชันสูตรศพออกนะครับเขาบอกว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตโดยแพทย์สันนิษฐานว่าพิษจากสารเอมเฟตามีนเรื่องก็มันล่วงเลยมาถึง22สิงหาเขาบอกตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยทนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ก็เลยร้องเรียนไปยังทนายคลายทุกข์นะครับตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยระบุว่าผู้กำกับโจ้ได้เรียกพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเคลียร์มาคุยให้มันจบคดีกันนะฮะจ่ายเงินจ่ายทองไปได้แหละพูดง่ายๆนะครับผบ.ตร.เนี่ยเมื่อทราบเรื่องก็สั่งการนะว่าให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยว่ามันเป็นจริงไหมนะฮะและสั่งให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยมาปฏิบัติราชการที่สผก.ภาค 6หากพบว่าทำผิดจริงเนี่ยก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดเขาบอกเหตุการณ์ครั้งนี้มีตำรวจร่วมด้วยทั้งหมด13นายต่อมาวันที่23สิงหาเนี่ยผู้กำกับโจ้ก็ออกมาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงนะผมไม่เคยซ้อมผู้ต้องหาไอ้เรื่องเงินเนี่ยก็ไม่เคยเรียกรับส่วนการเสียชีวิตเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วเพราะผู้ต้องหาเนี่ยมีโรคประจำตัวพอผู้เสียชีวิตเขาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายและจะไม่เอาเรื่องตำรวจด้วยเพราะว่าลูกตัวเองเนี่ยเสพยาเกินขนาดส่วนเรื่องประเด็นเนี่ยถูกตำรวจทำร้ายเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงนะคุณพ่อเขาบอกแบบนี้24สิงหาเนี่ยเขาบอกคดีเหมือนจะสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยมันจะคลายแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน Facebook อ้างว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาพร้อมทำร้ายร่างกายก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาเขาบอกคลิปที่ได้มาเนี่ยได้มาจากกู้กล้องวงจรปิดนะที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยสั่งให้ลบภายหลังเกิดเหตุนายกเนี่ยก็รู้เรื่องก็สั่งการให้ผบ.ตร.เนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วนนะฮะผบ.ตร.เขาก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะออกหมายจับผู้กระทำผิดในวันนี้ซึ่งอาจจะมีตำรวจร่วมด้วยเนี่ยผิดมากกว่า13นายผบ.ตร.ก็เซ็นคำสั่งปลดผู้กำกับโจ้ให้ออกจากข้าราชการทันทีนะฮะรอผลสอบทางวินัยเปิดโอกาสให้อุทธรณ์คำสั่งได้ภายใน30วันและในขณะนี้มีข่าวว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยหลบหนีแล้วนะครับหลบหนีผ่านชายแดนจังหวัดตากนะฮะหลังเซ็นชื่อปฏิบัติหน้าที่เมื่อ23สิงหาหลังจากนั้นไม่ปรากฏตัวอีกเลยจบ